มาต่อกันกับจางเจียเจี้ย ep3 วันนี้ก็จะลุยเมืองโบราณทั้งสองเมืองเลยก็คือเมืองเฟิ่งหวงและก็เมืองฝูหลงเจิ้น โดยเมืองโบราณเฟิ่งหวงเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่เที่ยวระดับ 4A ของที่ประเทศจีนนะ โดยเราจะต้องนั่งรถกอล์ฟแบบนี้เข้าไปเที่ยวเมืองโบราณ แล้วก็เจอกับน้ำตกแบบนี้ซูซ่าเย็นฉ่ำก็ถือว่ามาเห็นเมืองในบรรยากาศตอนกลางวันนะ เพราะว่าบางทัวร์เนี่ยโปรแกรมของเมืองนี้นะคะเขาก็จะพามาเที่ยวตอนกลางคืน ก็จะเห็นน้ำตกที่แบบมีไฟอะไรแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
ซึ่งพอเรามาเที่ยวตอนกลางวันนะครับก็ดีอีกแบบหนึ่งเขาทำให้เราเนี่ยได้มองเห็นศิลปะแล้วก็การตกแต่งบ้านเรือนเนี่ยได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วเราก็เห็นวิถีชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนี่เส้นบะหมี่อร่อยมากๆบอกเลยทั้งนุ่ม แต่ไม่เละเฉยฮะครับ
เพราะอะไรรู้ปะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าเขาทำมือเป็นเส้นทำมือค่ะ ไปกันต่อแล้วเราก็ไปขึ้นเรือข้ามฟากนะ ก็โอเคนะ กินลมชมบรรยากาศ แล้วก็นี่จ้า พลังแห่งหินทัวมารีน จงสำแดงฤทธาณบัดนี้ มีความเห่อของใหม่ก็คือซื้อปุ๊บจากร้านรัฐบาลตอนเช้าก็ใส่เลย It's time for dinner ทุกมื้อของการมาเที่ยวที่นี่นะคะ กินจุใจแบบนี้เลยทุกคน EP 4 จะพาไปเที่ยวฝูหลงเจิ้นยามค่ำคืนรอติดตามกันนะ